ผมจะสาธิตนะครับในการติดตั้ง VirtualBox นะ ก็ดับเบิลคลิกไปที่ไอคอนนะครับ แล้วก็คลิกที่ Yes นะครับนะครับ แล้วก็คลิกที่ Next นะครับ ทีนี้เราก็เลือกนะครับตำแหน่งที่เราติดตั้ง VirtualBox นะครับ ก็ผมติดตั้งไว้ที่ Drive C โปรแกรมนะครับ Program Files นะครับ ก็ตอบ Yes เลยนะครับ แล้วก็ Yes อีกทีหนึ่ง แล้วก็เลือกติดตั้งก็คือ install ตัวนี้เป็น VirtualBox เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์จุดแปด นะครับ ขณะนี้กำลังติดตั้งอยู่นะครับ ติดตั้งอยู่นะครับ ขณะนี้กำลังติดตั้งอยู่ ก็รอสักระยะ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการเปิดตัว VirtualBox ขึ้นมาก็คลิกที่ Start ได้เลยนะครับ กด Finish เมื่อกี้นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ นี่ครับหน้าตาของ VirtualBox นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการติดตั้งไว้ในเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มาทดลองในการติดตั้งซอฟต์แวร์ต่างๆ ผ่านโปรแกรม VirtualBox นะครับ โอเคไหม คือเราจะติดตั้ง Windows เราต้องไปลง Windows ใหม่ไหมครับ ไม่ เพราะฉะนั้นพวกเธอต้องโหลดอีกตัวหนึ่งมาก็คือ